คือเอางี้เขาพยายามพูดให้เห็นว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิ
ไอ้ที่พวกคุณไปไปโจมตีไปว่าเขาว่า คนเขาเอือมระอาเขาเบื่อทั้งประเทศเขาด่าทั้งประเทศแล้วนะที่ทำแบบนี้เขาบอกใครมาด่าเนี่ยคนมาเข้าคิวรอเขาทำฟันทั้งนั้นเลย
วันนี้ยายสิกิน ผลไม้เปรี้ยวค่ะ หน้าบ้านของยายสิ
ใช่ค่ะ รอเป็นเดือน
เขายังไม่มีการเปิดชื่อไง
เอง
ๆใช่ค่ะ
ปลูกมาได้
เพราะว่าจริงๆมีคนถามเข้ามาเยอะมาก ซึ่งหนูก็กลัวแหละพูดตรงๆว่าถ้าหนูไปเผยชื่อหรือเปิดอะไรมาเขาจะ
สามปีได้แล้วค่ะได้กินแล้ว
เขาฟ้องแน่เขาฟ้องแน่
ฟ้อง
เยอะมาก
แต่เป็นพี่บอกตรงนะพี่ไม่พี่ไม่กล้าไปทำกับเขา
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานค่ะ
พี่กลัวแบบเกิดพี่แบบทำอ้าปากทำฟันแล้วแบบพี่อาจจะแบบโอ้คุณหมอผมเจ็บครับเออหมอตัดลิ้นพี่ทิ้งปุ๊บอย่างเงี้ย
ดูข่าวไปด้วยค่ะ
ยุ่งเลยพี่ตายห่าเลยแบบ ตัดลิ้นขาดไปนี่ยุ่งเลยนะ มันมีโอกาสนะ
ดูข่าว
นึกภาพเลยตัด
อันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ทุก
คอมพิวเตอร์
ลิ้น
คนกังวล
แล้วก็ iPad
ตัดลิ้นกันไก่
ใช่
จบ
สองจอประชันกันเลยค่ะวันหยุด
จบอะไร
จริงๆ
ค่ะ
เออว่ะดีว่าวิธีคิด
ไม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตัดลิ้น
คือคือเราก็ไม่รู้ไงถ้าเกิดเขามีเครื่องมือมีแบบไอ้ที่เป็นมีดเป็นอะไรเงี้ยอ้าก็ตัดลิ้นออกไปอย่างเงี้ย
คลายเหงาได้บ้างค่ะ อยู่ประเทศนอก
เพราะว่ายิ่งถ้าเขามีอาวุธอยู่ในมืออย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่ค่ะเพราะเขามีหมาอยู่ในบ้านเขาก็ปล่อยหมาค่ะ
อืม ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ทีนี้จะเอายังไงดีแล้วมียังมีสายจากเพื่อนบ้านคุณใช่ไหม
มีค่ะจริงๆมีคนอยากมาเยอะ ก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะ
วันนี้หยุด
เอาต่อสายเพื่อนบ้านหน่อยสิ
หนึ่งวันค่ะ
แล้วเดี๋ยวต่อสายหาหาเอกด้วยนะเอกเขาบอกเขาจะเขาจะเขาพูดวิธีแก้เขาบอกเขามีวิธีแก้ให้
วันหยุด ไม่ต้องไปทำ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพื่อนบ้าน
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพื่อนบ้าน อืมนะ
นี่ดูยายสิกินนะคะเปรี้ยวๆ
อ่ะ เอาใครดีก่อน คุณพลอยนะคุณพลอยนะ
พร้อมน้ำจิ้ม
ได้ค่ะ
อ่ะคุณพลอยก่อนก็ได้คุณพลอยนะ โอ้โห คือแล้วอย่างนี้จะทำยังไงแล้วตอนนี้คุณคุณมีปัญหาอะไรกับเขาอีกไหม
มีสองแบบค่ะ
จริงๆเขาก็มีมาในอย่างในไลน์แชทเขาก็มีแบบมาแซะผมอะเพราะว่าคือตอนนั้นน่ะเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าทุกคนก็เริ่มเริ่มเริ่มเขาเรียก
พิมพ์กันในหมู่บ้าน
เออ รัวมากเสร็จแล้วผมก็เหมือนแบบมีไปเสริมว่าเออเรามันเราแก้ปัญหาในระบบแบบ
ไม่ได้จริงๆหรอ
ทั่วไปไม่ไม่ได้เออคือ
หน่วยงานไม่ช่วยไม่ได้หรอ
ใช่ feel ประมาณนั้นเขาก็เหมือนแบบมาแซะผมว่า ออกไปแล้วแบบยังยังจะคิดจะแค้นอีกเหรออะไรเงี้ยแบบ <laughs> คือเขาก็ ยัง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 มีเออมามามาแซะมาแซะอยู่เรื่อยๆ
มาแซะมาแซะ มาแล้ว
อืม อ่ะตอนนี้อยู่ในสายคุณพลอยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะฟังทนายไพศาลเขาพูดด้วยว่าเอ
อืม ดก่มากเลยค่ะ
อมันมีเรื่องของแพทยสภาทันตแพทยสภาใช่ไหม
ใช่ใช่
อร่อยมาก
แล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนานา
โอ้โหเยอะมาก
เยอะใช่ไหม
เยอะเยอะบางทีเขาอาจจะคิดกันไม่ถึงมันไม่ค่อยได้ใช้พวกพรบพวกเนี้ย
อ่ะโอเคนะครับแล้วคือคือเขาส่งไปเป็นปีแล้วก็ยังปิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยหน่อยนะ
ใช่ก็ถือว่าทำผิดต่อเนื่อง
อ่ะโอเคคุณพลอยสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพลอยครับคุณพลอยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะซอยเดียวกับพี่ตุ๊กตู่เลยค่ะ
อ๋อโอเคคุณพลอยโดนอะไรยังไงบ้างครับ
ของพลอยเนี่ยจะเป็นเรื่องขับรถเร็วค่ะ ของพลอยจะเป็นหัวหน้าแก๊งแม่ลูกอ่อนในหมู่บ้านแล้วกันค่ะ คือพลอยจะมีลูกเล็กสามขวบกับสี่ขวบ แล้วก็จะเป็นซอยเดียวกันมีพลอยมีส่งคลิปวิดีโออะค่ะ ให้ทางทีมงานพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว สามารถประกอบเปิดประกอบได้เลยค่ะ
อืม
คือเขาเนี่ยจะมีเรื่องกับพี่ที่อยู่มุมขวาบ้านของพลอยอะค่ะ
อ่ะ
อ่าพี่คนนี้เขาจะค่อนข้างคุยกับเขาใช่ค่ะแล้วเขาจะขับรถอะค่ะวันนั้นน่าจะประมาณสามสี่รอบค่ะขับแบบเร็วแบบเสียงกระจกบ้านหนูสั่นเลยค่ะพี่หนุ่มแล้ว
โอ้
อืม
ก็จะมีบ้านของพลอยจะเป็นบ้านหนึ่งแต่อ่ะบอกเลขไม่ได้จะเป็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นที่ตรงกลางซอยแต่เขามีเรื่องหัวมุมซอยอ่าแล้วเขาขับแบบคือถ้ามีเด็กวิ่งตัดหน้าคือชนแน่นอนนะคะแล้วในซอยพลอยเนี่ยเด็กเล็กเยอะมากความคือเขาขับแบบนี้หรือว่าปล่อยน้องหมาไปกัดเด็กแบบนี้ค่ะแล้วน้องคนที่โดนกัดก็คืออยู่ในซอยพลอยห่างจากบ้านพลอยแค่หนึ่งหลัง
โดนกัดเลยเหรอฮะ
อ่าไม่ไม่ใช่โดนกัดโดนไล่กัดอะค่ะแล้วพี่เลี้ยงเขาต้องอุ้มน้องอ่ะเขาอุ้มน้องเป็นคลิปที่ออกข่าวเมื่อวานค่ะพี่หนุ่มคือพี่เลี้ยงเขาต้องอุ้มน้องแล้วพี่เลี้ยงเขาล้มหัวฟาดมีแผลด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจทีมงานมีรูปหรือเปล่าอ่าก็คือพี่เลี้ยงต้องอุ้มน้องหนีหมาค่ะแล้วเพื่อนบ้านต้องเปิดประตูรั้วให้เด็กคนนั้นเข้าไปหลบในบ้านแล้วน้องเขาเกิดอาการแพนิคน้องเขาแค่สามขวบค่ะวัยเดียวกับลูกพลอยเลย
อ๋อโดนไล่กัดนะ อืม เวรกรรมเลย
อืมแล้วแล้วแล้วตัวกรณีพลอยเองเนี่ยพลอยเคยปั่นจักรยานพาลูกๆตอนนั้นลูกแค่ไม่กี่เดือนค่ะกับลูกคนโตสองสองขวบประมาณเนี้ยค่ะเขาจะขับรถแบบไม่รู้เป็นอะไรเขาควรจะชิดซ้ายแต่เขาจะขับรถมาฉิดเฉียดคนทุกคนที่เขาขับผ่านนะคะวันนั้นก็เป็นประเด็นกันตอนตอนที่ที่ทียังไม่ขายบ้านด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม ดูโหนกระแส อืม ยายขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแซ่บมาก
จนเขาเริ่มอาละวาดอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะเป็นเป็นคนที่เหมือน
เดี๋ยวจะจาม งามช้าง กราบสวัสดีค่ะ
ขับรถเร็วตลอดเวลาเลยค่ะทุกครั้งที่พลอยออก